พระราชพรหมยานหรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสุงพระเกจิดังเล่าเรื่องของฝากจากพญายมราชเรื่องการอุทิศส่วนกุศลให้ผู้ล่วงลับแบบได้อานิสงส์มากที่สุด เรื่องราวที่ท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสุงถ้าพูดถึงความศักดิ์สิทธิ์ของพระสงฆ์ที่คนเคารพนับถือมากที่สุดคงจะไม่มีใครไม่รู้จักพระราชพรหมยานวีระถาวโร หรือที่รู้จักกันโดยทั่วไปว่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำเป็นพระภิกษุนิกายเถรวาทฝ่ายมหานิกายอดีตเจ้าอาวาสวัดจันทารามท่าสุงจังหวัดอุทัยธานี มีชื่อเสียงในด้านการบำเพ็ญวิปัสสนากรรมฐานจนได้วิชามโนมยิทธิฤทธิ์ทางใจ หลังการมรณภาพสังขารร่างกายของท่านมิได้เน่าเปื่อยอย่างศพของคนทั่วไปและได้มีการเก็บรักษาไว้ที่วัดท่าสุงจนถึงปัจจุบันนี้ คนไทยนั้นมีความเชื่อเรื่องโลกหลังความตายมากมายบ้างก็เชื่อว่าต้องทำบุญให้แก่ตัวเองเพื่อวันที่จากโลกนี้ไปแล้วอยู่ในโลกแห่งความตายจะได้มีกินไม่ลำบาก หรือการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วเพื่อให้คนที่อยู่อีกโลกไม่ลำบากนั้นล้วนเป็นเรื่องที่วิทยาศาสตร์ไม่สามารถพิสูจน์ได้ และวันนี้ทางเรามีเรื่องราวความเชื่อของโลกหลังความตายอย่างการอุทิศส่วนบุญมาให้ท่านได้รับฟังครับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำเล่าเรื่องของฝากจากพญายมราช ท่านพญายมราชได้มาบอกอาตมาเรื่องการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้คนตายเมื่อวันปวารณาออกพรรษาปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ว่าที่สำนักท่านพญายมจะหยุดทำงานเรียกว่าหยุดนรกสามวันคือวันออกพรรษาวันปวารณาและวันรุ่งขึ้น รวมเป็นเวลาสามวัน วันมหาปวารณาเป็นวันสำคัญท่านไม่สอบสวน พวกที่คอยการสอบสวนตามปกติเขามีอิสระอยู่แล้วจะไปไหนก็ได้ แต่ถึงเวลาสอบสวนก็จะมาเองเพราะกฎของกรรมบังคับ คนที่มาคอยอยู่ที่นี่จะมีโอกาสพ้นนรกหรือไม่ก็ยังไม่แน่ถ้าบรรดาญาติฉลาดหมายถึงทำบุญแล้วอุทิศส่วนกุศลเจาะจงให้ตรงเฉพาะคนเดียวโดยเอ่ยชื่อนามสกุลอย่าให้คนอื่นเพราะเวลานั้นเป็นเวลาปลอดอยู่มีสภาพคล้ายสัมภเวสี อาตมาจึงถามว่าทำบุญอะไร พวกนี้จึงจะได้ไปสวรรค์ชั้นสูงและมีความสุขมาก ท่านตอบว่า แดนใดที่ไม่มีบุญทำแล้วก็ไม่ได้รับเหมือนกัน หมายความว่าพระสงฆ์ที่เราไปทำบุญนั้นเป็นพระแค่ศีรษะกับห่มผ้าเหลือง ไม่ปฏิบัติในศีลสมาธิปัญญาให้ครบถ้วนเรียกว่าสมมุติสงฆ์ อย่างนี้ทำไปเท่าไหร่ก็ไม่มีผล อุทิศส่วนกุศลให้คนตายเขาก็ไม่ได้รับ ถ้าทำบุญในเขตที่มีบุญน้อย ผู้รับก็ได้อานิสงส์น้อยมีความสุขน้อย ทำบุญในเขตที่มีอานิสงส์มาก ได้รับบุญมากก็มีความสุขมาก และการสร้างบุญเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ขึ้นอยู่กับสร้างดีก็ได้บุญ สร้างไม่ดีก็ได้บาป หมายถึงก่อนจะทำบุญก็กินเหล้าก่อน พอพระกลับก็กินเหล้ากันอีก แต่ถ้าหากตั้งใจทำบุญโดยมีเจตนาบริสุทธิ์ ไม่มีบาปมีแต่บุญ อย่างนี้ผู้สร้างบุญก็ได้บุญเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์คือบุญนี่จะต้องได้แก่ผู้สร้างบุญก่อน แล้วผู้สร้างจึงจะอุทิศส่วนกุศลให้คนอื่นได้ ท่านจึงบอกว่าสังฆทานที่ดีที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ท่านจะช่วยได้จริงๆ ต้องเฉพาะคนที่ไปรอคอยการสอบสวนที่สำนักท่านพญายมราชเท่านั้น อย่างสัมภเวสี เปรตอสุรกายไม่ผ่านท่าน ท่านช่วยไม่ได้ คนที่ตายแล้วลงนรกทันที ท่านก็ช่วยไม่ได้ เพราะไม่ได้ผ่านสำนักท่าน เวลาทำบุญเสร็จแล้ว อุทิศส่วนกุศลให้คนตาย ถ้ายังไม่มั่นใจให้บอกท่านว่า ถ้าบุคคลนั้นยังมีโอกาสโมทนา ขอท่านพญายมราชเป็นพยานด้วย หากว่าพบเธอผู้นั้นเมื่อใด ขอให้บอกเธอโมทนาเมื่อนั้น เพราะไม่แน่นัก เนื่องจากขณะที่มีชีวิตอยู่ คนเราทำทั้งบุญทั้งบาป เวลาตายไปแล้ว ถ้าไปอยู่ที่สำนักท่านพญายมราช บางทีกรรมบางอย่างมันปิดปาก เวลาถามถึงเรื่องบุญทำให้นึกไม่ออกตอบไม่ได้ หากว่าท่านถามถึงสามครั้งยังนึกไม่ออกอีก ก็ต้องปล่อยให้ลงนรกไป แต่ถ้าอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ขอให้ท่านเป็นพยาน เพียงแค่นี้พอโผล่หน้าเข้าไป ท่านก็จะประกาศว่า ที่เคยขอให้ท่านเป็นสักขีพยาน และท่านก็จะประกาศกุศลนั้นบอกให้โมทนา ก็จะไปสวรรค์เลย โดยไม่ต้องมีการสอบสวน หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านสอนว่า เวลาจะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ใช้ภาษาไทยสั้นๆ อย่างทำบุญสังฆทานเราก็ตั้งใจว่า การทำบุญกุศลในวันนี้ ผลนี้จะมีแก่ข้าพเจ้าเพียงใด ขออุทิศส่วนกุศลให้แก่ บอกชื่อ ขอให้มาโมทนารับผลเช่นเดียวกับข้าพเจ้า และตอนที่พระสงฆ์ให้พรนี้ ก็ขอให้เจ้าภาพทุกท่านที่บำเพ็ญกุศลแล้ว ตั้งจิตปรารถนาเอาตามความประสงค์ สมมติท่านทั้งหลายตั้งใจเพื่อพระนิพพาน อันนี้ก็ต้องเผื่อไว้ด้วยว่า หากสมมติว่าเราตายจากชาตินี้แล้วยังไม่ถึงซึ่งพระนิพพานเพียงไร สมมุติว่าเราตาย ถ้าเราไม่เผื่อไว้แล้วก็มันจะขลุกขลัก ฉะนั้นการอธิษฐานจิต คือตั้งอธิษฐานเขาเรียกว่าอธิษฐานบารมี เจริญพระกรรมฐานก็ดี ถวายสังฆทานก็ดี อธิษฐานว่า ขอผลบุญนี้จงเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้า เข้าถึงพระนิพพานในชาติปัจจุบัน แต่ทว่าถ้าหากข้าพเจ้ายังเข้าไม่ถึงพระนิพพานเพียงใด จะเกิดใหม่ไปในชาติใดก็ตาม ขอคำว่าไม่มีจงอย่าปรากฏแก่ข้าพเจ้า ถ้าเราต้องการอะไรให้มันมีทุกอย่าง จะไม่รวยมากก็ช่าง เท่านี้ก็พอแล้ว ในเรื่องของการทำบุญนั้น มีผู้ถามหลวงพ่อว่า เมื่อทำบุญแล้วจะอุทิศส่วนกุศลภายหลังจะได้ไหมคะ หลวงพ่อตอบว่า การทำบุญไปแล้วครั้งหนึ่งสักกี่ปีกี่ปี บุญก็ยังอยู่ ถ้าทำไปแล้วสักสามสิบปี ก็ยังอุทิศส่วนกุศลได้ บุญมันไม่หาย ไม่ใช่เราทำบุญแล้ว เดี๋ยวเดียวมันจะหาย ไม่ใช่อย่างนั้นนะ และเมื่อทำบุญแล้ว แม้ไม่ได้อุทิศส่วนกุศล บุญก็ยังได้เต็มที่อยู่แล้ว เราเป็นผู้ได้สมบูรณ์แบบ แต่อยู่ที่ว่าเราจะให้เขาหรือไม่ให้ การอุทิศส่วนกุศลนี่นะ ถ้าเราไม่ให้ เราก็กินคนเดียวใช่ไหม ทีนี้ถ้าเราให้เขาของเราไม่หมด อีกส่วนที่เราไม่ให้ไม่ได้ยุบจากของเดิม อย่างเรื่องของพระอนุรุตสมัยที่ท่านเกิดเป็นคน เกี่ยวหญ้าช้างของมหาเศรษฐี เวลาที่ท่านทำบุญแล้ว เจ้านายขอแบ่งบุญ ท่านก็สงสัยว่าการแบ่งบุญน่ะจะแบ่งได้ไหม จึงไปถามพระปัจเจกพุทธเจ้า ที่ท่านมารับบาตร ท่านก็เปรียบเทียบให้ฟังว่า สมมุติว่าโยมมีคบแล้วมีไฟด้วย คนอื่นเขามีแต่คบไม่มีไฟ ทุกคนต้องการแสงสว่าง ก็มาขอต่อไฟที่คบของโยม แล้วคบทุกคนก็สว่างไสวหมด อยากทราบว่าไฟของคุณโยมจะยุบไหม ท่านอนุรุตก็บอกว่าไม่ยุบ แล้วท่านก็บอกว่าการอุทิศส่วนกุศลก็เหมือนกัน ให้เขาเขาโมทนา แต่บุญของเราเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ ท่านผู้ฟังครับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านเน้นว่า การอุทิศบุญจะมีคุณค่าสูงสุด เมื่อเราไม่ประมาทในชีวิต มันสร้างบุญอย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะการรักษาศีลและเจริญภาวนา เพราะบุญจากสมาธิและปัญญามีกำลังมาก การอุทิศบุญจึงไม่ใช่เพียงพิธีกรรมหลังทำบุญ แต่เป็นการฝึกใจให้รู้จักให้อย่างแท้จริง เพราะในที่สุดผู้ที่ได้ประโยชน์สูงสุดจากการอุทิศบุญก็คือตัวเราเอง เพราะใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยเมตตาและศรัทธา ย่อมนำพาไปสู่ความสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ขอขอบคุณท่านที่เข้ามารับฟังคลิปนี้ ขอให้ท่านอย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สาธุ